สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้พานไก่พา พี่น้องมาตีผึ้งหลวงครับ สวัสดี เอฟ ซี บอกครับผม เอฟ ซี สะสะแกครับผม อยู่ข้างล่างครับผม อยู่ด้านหน้ารถนะครับ <laughs> นี่ครับรังผึ้งครับ อยู่บนหัวนี่เลยนี่ดำๆนี่ซูมให้ดูครับ ดำๆเลยครับ ผึ้งรังนี่ก็อยู่ประมาณ เอ่อขาดคะเนว่าสิบกว่าวันครับ หรือไม่ถึงสิบ ก็ขอครับกลัวหาย <laughs> อยู่ข้างทางเลย <laughs> รถจอด อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปสักครู่เดี๋ยวไปจุดคบกันครับนี่ยังมีจุดคบเลย ดีพันเอส จะขึ้นตีมิมต้นมันได้ครับ ผ่านผลไปเห็นไว้ครับถึงว่ารังงามเลย ไว้ไปติดตามชม ช่องพันแอดนะครับผมมันอยู่หาอยู่หากินครับ อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลย จุดครบครับ ฝนมาดังปีเลย เหมือนจะไม่ออกจากรังเลย อ๋อ หาคนเยอะๆครับ อือ อืม ไม่ออกไปไหนด้วย อีรังก็สวยเด้ รังสวยครับพี่น้อง น้ำครับ รังครับผมสวยอยู่ เอาตัดกลับ เริ่มมาแล้วเริ่มดุแล้ว อุ้ย เดี๋ยวม้วนวางไว้ก่อน วาง เราจะตักถึงไหมเนี่ยอยู่บนหัวเลย เอื้อมไม่ถึงก็ ดูเอาเองครับน้ำพอใหญ่อยู่ ก็คือคือครับตัวน้ำ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ น้ำเละเละเละ เละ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  โอ้ เอาน้องเอาเมิดเอาเมิดครับ หายากเอาน้ำ เอาหายาก อือ เอา ทำทำ เดี๋ยวค่อยไปเลือกแม่ครับ น้ำสุดยอด ขอครับขอ ขอแล้วกันเผื่อไปถึง ตัดน้ำอะไรอย่างนี้ เรียบร้อยไปครับลง
มือขี้กัดมือขี้เกียจมือเปื้อนอ่ะ
ชิมนิดเดียวพอ อยากดูเฉย
อ่ะเดี๋ยว ลัง ลังนี้ เอฟ ซี ขอแบ่งน้ำครับ <laughs> ลังไม่เอาครับเอาแต่น้ำนะครับเดี๋ยวแบ่งน้ำหวานให้ เอฟซีนะครับ
อันนี้เดียว
ฮะ
นิดเดียวพอ
เอ้า
โอ้ยเอานา
ชิมเฉย
อ๋อ
ก็นั่นแหละ
ไม่กล้าจับ ตัวเต็มเลย
จนสมมาประควรนั่นแหละเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวแบ่งน้ำให้เอฟ
นิดเดียว
ซี เอฟ ซี ชอบหามิมครับเลยมาเจอผึ้งหลวงบนยอด ถ้าอยู่ต่ำๆแกก็เอาเองแล้วแหละ <laughs> ต้นพวงสูงคือกันเด้อครับแหมสุดยอดนู่นดิ
ไม่กล้าเอาคือเก่า
พานแอดไปดูฟืนดูไฟอย่างดีแล้วครับเรียบร้อย ทีมงานเราดูฟืนดูไฟอย่างดีครับเดี๋ยวนี้เคส <laughs>
อยาก
นี่ไปเอากันไหนตอน
นี่พานแอดได้ผึ้งมิมมาอีกรังหนึ่งครับอยู่เกาะใกล้ๆกันนี่นั่นผึ้งหลวงอยู่นั่นผึ้งมิมอยู่นี่ครับ ผมเดินมาดูอ๋อมีผึ้งมิมก็เลยพานแอดขึ้นเอา
ต้องใจครบเลยนะนี่
ฮะ
ดูนี่ช่วงนี้
<laughs> ต้องใจครบเลย
นี่เอานิดเดียว
ยังไม่
<laughs>
ชิมดูรสชาติสิชิมได้เหรอ
ทำไมเลยปิ้วมาเลย
นี่เดี๋ยวชิม
อาจจะอ่ะลอง เอฟซี
อ่า
อยากชิมน้ำหวาน
น้องนี่ได้ป้าแม่
คุณลุงมาดูไล่กันผ่านมาเห็นกัน ลองชิมดูครับเป็นยังไงเนาะ
ผมดูมันจีหวาน
เชิงน้ำเหลวครับช่วงนี้ แหดคอแท้แหละเตรียมกินน้ำไปเลย
อืม
หวานเจี๊ยบเลยนะหวานเจี๊ยบหวานเห็ดคอเลยเนาะ
เออหน้ามันนั่นน่ะ
เป็นไงจ้าลุง
อืม
คือเพิ่งมีไหม
แต่ว่าความความอร่อยผึ้งน้อยอร่อยกว่า
แกว่า เนาะเพิ่งมีมาเลยกว่าเนาะ
แต่ว่านี่น้ำมันหวานกว่า
จ้ะหวานเจี๊ยบเลยเนาะ เลี้ยวแต่ดอกไม้ที่มันหาได้แล้วครับช่วงนี้ก็จักดอกอะไรดูนี่เจียวนี่ก็ได้ดอกใสๆอย่างเงี้ยสงสัยจะเป็นยูคาซะละมั้ง
อืม
นั่นเด้น้ำมีมันจะหอมกว่าสักหน่อย
อืมครับมันคนละอย่าง
จ้ะ แต่ถ้าจะเข่ายาหยุกลูกก้อนอะไรนี่ผึ้งหลวงจะเข่าได้ดีกว่าครับ
อืมก็ว่างั้น
จ้ะ
มันเหนียวกว่า
แต่
อือหือหวาน
แต่แต่เชื่อผมไหมว่าน้ำผึ้งที่ผมชอบที่สุดปากไก่เป็นว่าผึ้งโพรง
เนี่ย
มันจะข้นใช่
เออใช่ใช่เคยเคยเอาอยู่
มันจะข้นกว่ามิมอีก
มันอยู่ก็ไอ้ถูกถูกเขาเขาน่ะ
จ้ะ
เหมือนมันอย่างไรด้วย
จ้ะผึ้งโพรงนี่ตัวรังดุนี่ดุแบบ <laughs>
เอ้ยเต๋า ไม่ตายซ้ำเว้ย
ใช่ครับอ่ะเรียบร้อยครับรังแรกเดี๋ยวพวกผมจะเดินทางต่อครับไปดูอีกรังหนึ่งครับผม
ไปไปโชคดี
แบ่งน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะไหนพันไก่
เฮ้สัตว์กระโปรงเลย
แกลองชิมเฉยๆ
เอาเหรอนึกว่าจะแบ่ง
แกบอก แกบอกชิมเฉยๆแกบอกลองชิมเฉยๆ
โอ้เอฟ ซี ก็ใจดีลองชิมโอ้ แค่นั้นก็เห็ดคอแล้วครับจะต้องกินน้ำเลยนะ
สิ
ดูแลรสชาตินั่น
จะแบ่งให้แกแกบอกชิมเฉยๆ
อ๋อจะ
ว่ามันรสชาติเป็นยังไง
จ้ะเดี๋ยว
เอาลังไปย่างไหมล่ะ
แต่ว่าตก ตกลงไงหาผึ้งน้อย
โอ้ขอบคุณครับ
จ้า
มันอร่อยกว่าจริงกันเนาะ
ขอบคุณ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆครับทางงานครับเดี๋ยวผมเดินทางต่อจ้ะเดี๋ยว
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันหลังอิงนัดกันมามาหาปลานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรมาโอเคครับครับกันเจอกันใหม่
ครับผม ได้เลย ครับผม
ครับขอบคุณนะครับ เดินทางต่อครับผมมีอีกรังหนึ่งนะครับอยู่หนองกีครับผม เอฟ ซี เราใจดีอย่างนี้เลยครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมแกมาหามิมแกเห็นผึ้งหลวงแกก็บอกเราครับ แบ่งแกก็ไม่แบ่งเอาซ้ำขอชิมเฉยๆไปหรอ
ขอชิมเฉยๆ
จ้ะ
แค่ล้างก็ไม่เอาแค่นี้ชิมก็พอใจ
วัน อืม เพราะว่าแกก็หาเปลี่ยนอยู่พูดยังไงแกก็หาเปลี่ยนอยู่อืมแกก็หากินเองแกได้นะเนาะอันนี้แกอยากเห็นพวกเราเฉยๆ
ไป
เดินทางต่อครับ
เดินทางต่อครับผม นะครับมาถึงรังที่สองแล้วครับผม อยู่ที่ต้น มะลุมครับ ต้นมะลุมนี่เป็น ต้นไม้ที่อ่อนครับผมหักง่ายครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อยู่ในบ้านเขาครับผม เดี๋ยวก็บ้าน มีใครอยู่ครับโอ้โห มันจะผึ่งขวงตะวันด้วยนะเนี่ย <laughs> รังดำๆครับ นี่ครับรังมัน ดำไม่ใหญ่เท่าไรครับน้อยๆนึง ก็เดี๋ยวขึ้นตีกันครับ น่าจะเป็นแล้วครับแต่หัวหน้านี่ รู้สึกว่า น่าจะไม่ได้อะไรแน่นอน เดี๋ยวท่านนั้นก็จะตัดกิ่งทางงูนครับ ตัดกิ่งตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงให้ ผมจะดึงไปทางงูนครับตัดกัน มันเอายากครับผม จุดก่อนเลย เสียงคูแล้ว มันจะได้กิน ลายผมหรือเปล่า
ไปยัง
จุดละจุดละ
อ่าอยู่บนมกต้น
เอา ข้าวควันใส่เลยเด้อ ควันใส่ครับ ใส่เนื้อลมเลย ดูรังด้วยนะ เฮ้ยรังขาวสวยดีวะ
มองกันผ่าน โอ้ยสีมันฮักเลยเฮ้ย
เฮ้ย ยังสวย
ตัดทิ้งอยู่เลยว่าไก่เอ้ยนี่
โอ้ยังรังยังงาม แอด
กำลังสวยเลยครับ โอ้แต่ว่าเป็นงานเนาะ
เฮ้ยหัวหน้าอยู่ข้างบน
ต้นรูปนี่
เฮ้ยยังงามเลย รังผึ้งครับผม หัวหน้าอยู่ฝั่ง หัวหน้าก็พอได้อยู่ครับ รังสวยเลยรังนี่ ผึ้งนี้อยู่สักเดือนหนึ่งเลยครับ ประมาณเดือนหนึ่ง ถอดนิดหน่อยครับ เอาครับผม ก็ มีแนวคิดใหม่ครับจะตัดโคนฝั่งนู้นครับแล้วก็ เอามาตัดง่ายๆตรงนี้ครับผม ดีๆนะเพื่อน เอาควน ปุยปุยจุยจุย ตัดรังน่าจะตัดได้นะแต่ตัดหัวหน้าน่ะจึงจะยาก
ว่ายืนไม่ถึงเลย ไม่ถึงค่ะก็ไม่ถึงกัน
นะ เดี๋ยวเราจะจะขาดถึง
หนึ่ง
ถ้าเอาเชือกมา
เออ
โอ้ ช่วยด้วยช่วยกันเอา ทางหลัง เอ้ยตก
เฮ้ย
เสียดายแล้วเอง
อู้
ทำพลาด ยังมาหัน
เฮ้ยอะไรเอาเลยกับเพื่อน
ทำพลาดยังมาเอ้ย เอ้ย ตกอีกแล้ว
อะไร
หัวน้ำ โอ้ยยังไม่ตัดลังก่อนวะ
ยังวะ
อ่ะลงมาเรียบร้อยครับ
เอาไปดีครับปั่นพอปั่น
เดี๋ยวแบ่งให้
แตกเลยเนี่ย
บางมันร่วง
ผู้ใหญ่ครับ
แต่ว่ามันหนาร้อนยังว่าแหละแต่เพื่อนนิดหน่อย
ให้
ดวงไฟเลยครับ
น้ำก็ได้ซ้ำนั้น
แตกหมดเลย หลังตกฟังนี้ยังว่าดูดีขนาดฟังมันเละหมด
อืม
กิ่งมันยืนเอายากได้
ก็น่าทานกันมาเปลี่ยนยังเพิ่น
สวย
จัดเลยเลย
รังกำลังอันนี้ประมาณเดือนหนึ่งรัง
เจ้าท้ายกันแหละ เอาไปย่างนี่จ้ะ
เดี๋ยวเอาไปย่างกินยัง
อืมได้อยู่แล้วครับ
พริกพริกนั่นก็ได้พี่พริกดูฟัง
ก็ทางนี้เดี๋ยวจะได้งามๆจะเป็น
จับตรงนี้นะจับอันนู้น โอเคครับรังนี้ก็เดี๋ยวแบ่งให้
โอ้พอได้อยู่ในเทปนี้เนาะ
คุณลุงไปครับ นั่นเด้
ได้อยู่มันไม่ได้ติดดิน
อืม
เดี๋ยวจะไปย่างครับผม ฟีกทั้งหมดผมว่าก็น่าจะดีไหมงั้นมัน
ตรงนี้เลยครับ
อ๋อ ฟีกข้างนี้เลยก็ ฮะ
แบ่งให้ กินไปกินครับ ลุงแจ้งข่าวเรื่อยๆครับผม
ปาดเจ้าไปด้วย
ลังที่ เท่าไรแล้วลังที่สองสามแล้ว
ก็เละไม่มากเท่าไรพอพอย่างเลยกิน
พอได้ไหม
ใส่ถุงไหม
ใส่ถุง
พอได้อยู่แล้ว
ได้ได้ได้
พอได้อยู่ครับ
ได้อยู่เลย
ถุงเราอยู่ข้างในนี่
ยังไม่ถึงเวลาพันพ้นขึ้นไปตัดเองบนต้นนะเจ้าได้ตกงานเด้อ
อืม <laughs> นี่
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับที่แจ้ง
ยังไม่ยังไม่ถึงเวลาเฉย
เบาะแสครับผม
ไปครับ
ครับพี่น้องมาเห็นมิมรังหนึ่งครับรังใหญ่ๆรังนี้พันแอดจะจัดเองครับผม ผมบังคับดอกเลยจัด
ก็ใส่ชุดป้องกันไปดีกว่าครับไม่อยากให้โดนหนา
ไหนมันเนี่ยครับครับแน่ๆน้อยอยู่แล้ว
จะเสียโฉม
รังผึ้งอยู่ตรงนี้ครับรังมิมครับผม
โอ้อันติดเครือใหม่หลาย ก็ยิ่งมุดขึ้นไปเลย
มันมิมมิมมิมรังใหญ่เลยนะ อืมไหนล่ะ
นั่นละ
นี่แหละ
มันอยู่ตรงนี้แหละดิ
ตรงนี้แหละครับ ต้นพันธุ์นี้แบบฝ่าผ่าล่ะ
ใช่ครับมันจะแตกลงมาจนถึงโคนจนถึงรากเลย
เออ เนาะ
ใครอยากได้ของขลังแบบแตกนี่เลย
โอ้ของขลังต้องไปซื้อเอาเนี่ยครับสุ่ม
ซุ่มนี่ โอ้เอาอีก
นี่โกงหมา
อะไรกันไอ้ขังอะไรเพื่อนเลย
อยากได้ของขลัง
เดี๋ยวของหลวงไหมล่ะ
ของหลวงเอามาแล้วแล้วก็นี่เหรอ
ยกรถมาเลย
ของหลวง
ยกรถมาเลยนะของหลวงตะกง
มาเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังจับไม่ได้จับไม่อะไรอย่างมาจับได้แล้วโอเคไปปล่อยปล่อยนั่นมาเชือกมา ไม่เอาอย่างไง
ลงมาแล้วครับพี่น้อง
นี่กินเจ้ากรรมพี่น้อง
กินเขาครับ
การเอ็ดมองไปเห็นกันเลย ไม่ว่าเลยเนาะมันเสกอยู่แบบลับตา
เดี๋ยวพี่
เอาเลยปล่อยเลย
อืมนิดหน่อยครับแต่ว่าโอ้หัวน้ำ อุ้ยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆบ้านนี้
บ้านเขาอยู่ดีเนาะพันเนาะ บ้าน บ้านนี้เชิงบ้านนี้เชิงถอดเด้
ใช่ครับ
แล้วนี่โอ้โหเต็มเปี้ย
อื
น้องปีครับพี่น้อง
มหัวน้ำ ทุดติ้ง เอาเดี๋ยวจับครับผมโอ้นักมือสั่นเนี่ยดู มือสั่นครับ โอ้โห เกือบ เกือบทำเงินสองร้อยหายเลยผ่านเลย
เสียทีจริงๆก็ต้องก็ต้องเอาออกเลย
เอาไป
ก็ต้องเอาออกด้วยนี่
โอ้มันอยู่ต้นน้ำ
อืม
อืม
แอด
โอ้
ค่อยๆลงไงฮะ
เพียเพียพี่พี่พี่
นั่นดิสุดท้ายสุดท้ายก็คงต้องเอาออกอะ แบ่งไปเลย รักษาไม่ได้หรอก
อืมแหวงไปแล้วอ่ะพอพอได้อยู่เนาะ ตามสภาพครับ <laughs> ทำ หวานจ่อยลอย ลองชิมด้วยนะ อือหือหวานจ้อยเลย อืม
โอเคเดี๋ยวนี้ยังไงก็เตะ
หัวหมอนยังอร่อยไหม
อืม
โอ้เสียดายเนาะ โอ้
หวานหวานหวาน
มองไม่เห็นกี่เนี่ย
ทูบแล้วทูบแล้ว
ดับแล้วครับ
อ่ะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับยังเหลืออยู่สามสี่ลังครับผมที่เห็นไว้ ไปเก็บไปเก็บ
โอ้ได้อยู่ดอก
ไปเก็บ นี่สองลังครับลังนี่ที่ที่จะเพิงผึ้งหลวงครับ อีกลังหนึ่งที่ เห็นไว้ ได้ลังเดียวครับเห็นห้าได้ลังเดียวมีคนหาตัดนาก่อนครับผม <laughs> พึ่ง
นี้โดนก็เอาตัดนาไปสี่ลัง
โอ้ยเสียดายเลยเนาะ มีแต่หัวหน้ำอย่างนี้แน่นอนนะครับนี่
นี่
เดี๋ยวซุ่มนะ ไปเดี๋ยว แพ็คใส่ ตู้กันครับผมนี่น้ำหวานยังพอได้นะเนี่ย สักสองขวดแน่นอนเลยแหละ
ผลงานวันนี้ ไม่ขี้เหร่หรอก
ว้าย อันอันหลังเนี่ยชิเล <laughs> โทกเสีย
เอ้ยเอ้านี่ครับผลงานพี่น้องครับ
อ๋อผลงานสุดยอดมากอะ เอาครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ